จบไม่สวยทีมชาติไทยฟีฟ่าเดย์หนนี้ล้มเหลว มีโอกาสอันดับล่วง ปัญหาเกิดจากอะไร ทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่เตะติดหู เตะติดหูสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามหลังเกมฟีฟ่าเดย์ที่ทีมชาติไทยนะครับ เสมอกับทีมชาติลาวไป1-1 แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยนะครับ ที่ทีมชาติไทยของเราทำผลงานออกมาไม่สู้ดีนักนะครับ นัดแรกเสมอกับเลบานอนไป0-0 และนัดที่2นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเสมอกับทีมชาติลาวไป1-1นะครับ เรียกว่ากลายประเด็นใหญ่ในฝั่งเอเชียกันเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่มีคำถามออกมาเยอะมากนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทย ทั้งที่ในช่วงในปี 2024 นี้นะครับ ช่วงที่ผ่านๆมานะครับ ทีมชาติไทยนะครับทำผลงานออกมาได้อย่างดีนะครับ และต่อเนื่องทำให้อันดับฟีฟ่านะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 96 ของโลก ซึ่งเป็นท็อป 100 นะครับ แต่ถ้าจะมาคิดอีกมุมนะครับ ในโลกฟุตบอลนะครับ อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าจะมาดูผลงานและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทยเราเหนือกว่าทีมชาติลาวเกือบทุกด้านนะครับ ทีมชาติลาวอยู่อันดับที่ 187 ของโลก และลองมานับในแค่ย่านอาเซียนนะครับ เขาเป็นอันดับที่ 10 ซึ่งเป็นทีมเกือบสุดท้ายนะครับ เหนือกว่าติมอร์เลสเตที่อยู่อันดับสุดท้ายเพียงเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมก็คงได้เห็นนะครับ ว่าทีมชาติไทยของเรากลายเป็นทีมที่เล่นกันได้แย่มากๆนะครับ ไม่มีความกระหาย รูปแบบการเล่นที่สเปะสปะไปหมดนะครับ และที่สำคัญมีโอกาสยิงเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ยิงออกยิงห่างประตูมาก เคลื่อนที่ช้า ส่งบอลน้ำหนักขาดบ้างเกินบ้างนะครับ ที่สำคัญเป็นการส่งบอลกลับหลังซะมากกว่านะครับ เอาตรงๆนะครับ ผมนั่งดูเอง ผมยังอึดอัดแทนเลยนะครับ ผลมันจึงออกมาแบบนี้ที่ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จึงทำให้เป็นประเด็นนะครับ ให้พูดถึงเยอะแยะมากมายนะครับ แฟนบอลหลายๆคนก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังเกมทางมาซาดะอิชิเองนะครับ ออกมารับเองนะครับ ว่าทีมชาติไทยต้องปรับแก้หลายจุดก่อนลุยศึกบอลอาเซียนครับ และก็รับอีกนะครับว่าเห็นข้อผิดพลาดหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องขุมกำลังและต้องซ้อมให้มากขึ้น และยังให้สัมภาษณ์อีกนะครับว่าจาก 2 เกมอุ่นเครื่องในเดือนนี้ เราเห็นอะไรหลายๆอย่าง ว่าจะต้องฝึกซ้อมกันให้มากกว่านี้ ต้องพยายามปรับปรุงแก้ไข เราต้องมองหาทางยกระดับขุมกำลัง แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าเรามีระยะเวลาเพียงเท่านี้สำหรับทัวร์นาเมนต์อาเซียนครับ เราอยากที่จะคว้าแชมป์มาครองให้ได้ครับอิชิอิกล่าวและประเด็นนี้นะครับคงจะทำให้ทางอิชิอิเองนะครับคงจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับว่าการโฟกัสของกำลังเป็นเรื่องสำคัญทางอาจารย์อิชิเองนะครับตอนนี้คงจะได้เรียนรู้แล้วนะครับว่านักเตะไทยคุณภาพฝีเท้าความกระหายการเล่นให้กับทีมชาติมันไม่เหมือนกันทุกคนนะครับแกเองคงจะต้องไปศึกษารายละเอียดนะครับไม่ใช่ไปดูฟอร์มในสนามคนนู้นดีคนนี้ไม่ดีนะครับแต่ผมก็มีอีกมุมมองนะครับว่าเราจะไปโทษทางมาซาดะอิชิอิหรือนักเตะอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะครับผมว่ามีอีกหลายๆปัจจัยอาจจะมีการและเวลารวมทีมน้อยนะครับจึงทำให้การฝึกมันน้อยลงไปด้วยและประเด็นสำคัญเลยนะครับผมว่าน่าเห็นใจอิชิอินะครับว่าในการเรียกตัวนักเตะมาแต่ละครั้งไม่สามารถที่จะเรียกนักเตะดีๆนักเตะระดับซีเนียร์มาได้เลยหรือถ้าได้นะครับก็มีโอกาสน้อยมากยกตัวอย่างอย่างชนาธิปนะครับธีราทรบุญมาทันหรือใครๆอีกหลายๆคนนะครับที่ติดภารกิจในการแข่งขันในสโมสรนะครับจึงทำให้ทีมชาติไทยเริ่มกลับมาการวนลูปนะครับที่ไม่ผ่านอาเซียนได้สักทีนะครับทำให้ปัญหาของทีมชาติไทยมีมามากมายทำให้ฟีฟ่าเดย์หนนี้นะครับน่าจะเป็นครั้งที่ล้มเหลวที่สุดนะครับซึ่งจากผลเสมอนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเสียคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งไปถึง 2.88 คะแนนนะครับจึงทำให้เหลือเพียง 1,228.26 คะแนนจึงทำให้นะครับทีมชาติไทยจะมีโอกาสที่จะหล่นไปถึงอันดับที่ 99 ของโลกเลยนะครับหากเบลารุสที่อยู่อันดับที่ 97 โคโซโวอันดับที่ 98 และโมซัมเบิร์กอันดับที่ 99 นะครับที่มีคะแนนฟีฟ่าใกล้เคียงกันสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับแต่นี่แหละครับปัญหาหลายอย่างที่ทำให้ทีมชาติไทยเราไม่ก้าวผ่านอาเซียนไปสักทีคราวนี้นะครับทางโค้ชทางสมาคมฟุตบอลนะครับคงต้องมาคุยกันวางแผนกันแล้วครับว่าจะจัดการกับปัญหาได้อย่างไรมันเกิดจากอะไรจะทำยังไงกับการเรียกตัวนักเตะนะครับดูแล้วอย่างแรกๆเลยนะครับก็คงต้องขอความร่วมมือของทุกๆฝ่ายนะครับอย่างสโมสรต่างๆเวลาการฝึกซ้อมและผมคิดว่านะครับเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็จะมีผลกระทบกับกองเชียร์กันอย่างมากนะครับอาจจะทำให้ความศรัทธาของแฟนบอลนะครับลดน้อยลงไปมากอย่างไรก็ตามนะครับผมก็ยังหวังว่าทีมชาติไทยของเรานะครับจะกลับมากู้ศรัทธาแฟนบอลได้อีกครั้งนะครับฝากสมาคมฟุตบอลเร่งแก้ปัญหาเพราะผมเชื่อว่าไม่ว่าอย่างไรนะครับแฟนฟุตบอลชาวไทยยังไงก็คอยให้กำลังใจ คอยติดตามเชียร์ทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่นะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารที่ช่องเตะติดหูได้นำมาฝากกันถ้าฟังแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ